ฮัลโหลสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Free Fire นะครับ หลังจากรอบที่แล้วนะครับ ที่เราค้างไว้ที่อันดับ Silver ตอนนี้ผมได้ฟาร์มนอกรอบนะครับ เป็น rank Gold 2เรียบร้อยแล้วนะครับ จริงๆเมื่อวานก็นั่งอัดอยู่นะครับ แต่ว่าเน็ตมันหลุดบ่อยนะครับ เพราะว่าเมื่อวานฟ้าครึมๆนะครับ เหมือนฝนจะตก ก็เลยไม่ได้ทำคลิปเท่าไหร่ก็เลยไปเล่นในโทรศัพท์แทนนะครับ ก็เลยฟาร์มมาถึงโก2นี่แหละ รอบนี้เราอยากไปเป็นทีม ไม่รู้ว่าจะได้เล่นหรือเปล่านะครับ เป็นทีม ผมว่าเราไม่น่าจะได้เล่นเป็นทีมนะครับ เพราะว่ารอมา1นาทีกว่าแล้วยังไม่มีคนเล่นเลยอ่ะ เนี่ยผมอัดประมาณเที่ยงนะครับ 11:54 นาที ก็น่าจะลงคลิปประมาณ 5 โมงเย็นนะครับ ถ้าผมมีเวลาตัดนะ มาผมเล่นโซโล่นี่แหละ จะไปดูกันว่า rank Gold เขาเล่นโหดไหม แต่เมื่อวานผมโดนตบยับๆเลยอะมองไม่เห็นนะครับ เล่นในโทรศัพท์ มันก็มีข้อดีข้อเสียนะครับ เล่นในคอมกับโทรศัพท์ มาเรามาบนเครื่องบินกันแล้ว เราจะลงตรงไหนดี ขอดู map ก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ ตรงไหนที่เขาฟาร์มกัน เราลงที่พิพิธภัณฑ์ดีกว่านะครับ ไม่ไกลเท่าไหร่ โอ้เพื่อนเพื่อนลงไปกันอย่างเยอะ หวังว่าจะไม่มาทางเดียวกันกับเรา ผมว่าคนน่าจะลงตรงเนี้ยฟาร์มโทเปียเยอะนะครับ แต่เราจะไปพิพิธภัณฑ์ มาเราลงมาถึงพื้นแล้วอันดับแรกเก็บปืนมาก่อนเลยเผื่อเจอใคร มีไหมแถวนี้ เหมือนจะไม่มี โอเค เราต้องไปหาฟาร์มก่อนนะครับ ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบ ตอนนี้ผ่านไปไม่นานครับ วงแรกยังไม่บีบเลย แต่ว่าคนเหลือ 27 คนแล้ว โอ้โห เขาไปลงแบบเดือดๆกันใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวเราฟาร์มแป๊บหนึ่ง เราต้องการ sniper มากๆ เพราะว่ายิงแรงมากนะครับ sniper M828 ถ้าผมจำไม่ผิดนะ Barrett นะครับ ของดีเลย หมวก3จัดมา เราไม่มีกระเป๋าเหรอ ทำไมเราไม่ใส่กระเป๋า โอเค พูดถึงกระเป๋าก็มา กระเป๋า2จัดมา แต่ว่าเพื่อนไปไหนหมดอ่ะ ผมไม่เห็นเลยนะครับ ช่วงที่ผมเล่นในโทรศัพท์นะครับ โอ้โห โดนยับยับเลย ไม่รู้มาจากไหนนะครับ ทั้งหน้าทั้งหลัง โหดมาก เฮ้ย เจอคน ตายเพื่อน นาย ทำไมถึกจังเลย โอเค ตายแล้ว นายฟาร์มอะไรมาให้เราบ้าง ขอดูสิ มีแต่กระสุน ตอนนี้เหลือ 21 คนนะครับ ผมก็ว่าจะไปเล่น Valorant อยู่นะครับ ไม่รู้ว่าจะมีคนสนใจอยากมาเล่นด้วยกันหรือเปล่า แล้วก็เกม Boom Z นะครับ ในโทรศัพท์กำลังจะเปิดใหม่วันที่ 17 นะครับ ก็อาจจะไปเล่นเหมือนกัน ดูก่อนนะครับ ถ้ามันสนุกก็จะเล่นยาวนะครับ เจอคน โอ้โห ไปแล้ว วิ่งวิ่งวิ่งเราต้องไปล้วงหมอนี่เดินมาทางเราด้วย ปักปัก ตายสวย เหลือ20คน เราส่องรอบๆก่อน มีไหม ไม่เห็นมี เฮ้ยนู่นนู่น เต็มเลยเต็มเลยครับ หลบแป๊บไหนเมื่อกี้แถวนี้ แถว airdrop ผมเห็นอยู่นะเมื่อกี้ โอเคแล้วก็วิ่งมาจาก ทางนู้น ไปไหนแล้ว เนี่ยทิศทางกระสุนบอกว่าอยู่ทางนู้นนะครับ ไม่ไหวแล้วอยากบวก พวกนายเฮ้ยเอ้ยใครยิง ปัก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  โอ้โหโดดข้างหลังใช่ไหมเนี่ยยิงนัดสุดท้ายโอเค ตายนั่นข้างหลังจริงด้วย พวกนายตายเนี่ย อ้าววางคิดว่าจะรอดอย่างนั้นเหรอ เจอระเบิดเราหน่อยเป็นไง เฮ้ยมันวางไงโยนยังไงเนี่ย โอ้กำ เอาเดี๋ยวผมกดอะไรไม่ติดเลย เสียดายอย่างหนึ่งนะผมยิงเขาไม่ตาย ได้ไงกัน
สู้สมรภูมิเอา
เอาไอวอลออกได้ไหม
มีสตาร์
คือไม่ถนัดเลยอะเราเล่นในคอมอะเราไม่ถนัดเลยมันวางยากนะครับไอวอล เราต้องหาที่ลงก่อน เราจะไปที่ไหนดี แคปทาว โรงเก็บเครื่องบิน คาตูลิสติว เฮ้ยติวานี่ อ่านผิดนะครับอ่านผิด คาตูลิสติวา มาแถวนี้แล้วกัน จัดไป มาเข้ามาในโรงงาน ไม่ใช่โรงงานโรงเก็บ โกดัง เก็บอะไรได้เอาหมดก่อน เฮ้ยคิส SV ใช่ไหมปืนนี้ แยกคู่ได้หรือเปล่าแบบเกม PB ยิงอย่างโหด เนี่ย ผมกินเห็ดไม่ได้เสียดายมาก ผมต้องไปหาวิธีตั้งค่าปุ่มใหม่นะครับ ต้องมีฟังก์ชันแหละผมเล่นใน BlueStacks นะครับ เมื่อกี้เหมือนเห็นแวบๆว่ามีคน แต่ไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่า ไหนนะอยู่ตรงไหน แถวนี้หรือเปล่า เจอ กล่องกระสุนสไน พอดีเลยเราต้องการ ตอนนี้ผมเก็บสไนมาแล้วนะครับ เหลือผู้เล่นอยู่31คน ไหนดูซิได้อะไรบ้างเกาะ3โอเคกล่องพยาบาล อ๋อของเต็ม ของเต็มกับอะไร โอ้เต็มกับกระสุน นี่กระสุนไม่ได้ใช้เอาออก โอเค แล้วก็ โอเค เก็บมาแล้ว ตัง เก็บมาด้วย เป็น ice wall อยู่ใน ice wall ice wall ไม่มี แต่ระเบิด โหเราอยู่ไกลมาก วงกำลังบีบนะครับ อะไรกัน แล้วคนอื่นเขาไปไหนกันหมด เราไม่เจอใครเลย เราลองดู airdrop มาหน่อยนะครับ วงกำลังมาแล้วเพื่อน โอเคขอบใจมาก ได้ ice wall มา โอ้โห วง วงเร็วกว่าเราอีก โคตรโหด วงทำไมทำกันแบบนี้ โอ้โห วงบีบเร็วมาก เฮ้ยเฮ้ยเจอคนเราต้องอ้อมข้างบน เพื่อน วง โอ้โห คนอย่างเยอะ ตาย แต่ว่าวง เอาไงดี เพื่อน ว่ายังไง เราต้องไปตรงนู้น เพราะว่าเมื่อกี้มีคนเดินลงไปข้างล่างพอดีนะครับ แต่ว่า เราขอฮิวก่อน ข้างหน้าเหมือนจะคนเยอะนะครับ เอ้า อะไรกัน เพื่อน โอเค เข้ามาแล้ว กดฮิวเลข4เฮ้ย โอ้โห เกม ยิงหัว สวย ยิงตัว ตาย โอเค เก็บไป3-4ตัวแล้ว ดีนะ เราไม่ต้องเพิ่มเลือดเอง เพราะว่าเรามี passive นะครับ ถ้าเราฆ่าได้เราก็จะได้เลือดเพิ่ม 20% ของดีเลย พอดีเรามี sniper ด้วย อยู่ในเอ่ยทิศทางปืนมาจากข้างหน้า แต่เรายังไม่เห็นคนเลย อ๋อ อยู่ข้างล่างเหรอ เหมือนจะอยู่ข้างล่างนะครับ ปัก ปัก ไม่ตายแฮะ นี่ โอเค เลือดเต็มนะครับ ตอนนี้ข้างล่างเห็น เอ้า เฮ้ย พี่หลอก จู่ๆก็หายไปต่อหน้าต่อตานะครับ เดี๋ยวเราต้องไล่เก็บทีละคนนะครับ ตอนนี้ไม่ไหว นู่นๆตรงนู้นยิงไกลอยู่ หัว ไม่ตาย โอ้ยเล็งยากจัง หัวเล็กนะครับ นี่ โอ้โห ก็ยังไม่ตายอีก เอ้า ติดกำแพง นี่ โอเค คนนู้น เอ้ย ติดอะไรอ่ะ โอเค120ตาย นู่น คนนู้น50กว่า ตาย โอเค8ตัวนะครับตอนนี้ ฆ่าไป8แล้วคนอยู่18คนโอ้โหอย่างเยอะ ผมว่าเราต้องหาที่สูงไว้นะครับ เอ้ยเราอยู่แถวนี้เราอยู่เหมือนกลางวงเลยอะ เราต้อง เดี๋ยวเรายังไม่ได้เปลี่ยนกระสุนแล้วเนี่ยโอ้โหเกือบ แบบหนึ่งนะสไนเปอร์นะครับ ทิศทางข้างหน้ามีคน เฮ้ย โอเค70กว่า ตาย ไหน อยู่ไหนอีก ทิศทางข้างหน้าทางซ้าย ด้านข้างโอเค116ตาย ข้างหน้า เมื่อกี้เห็นวิ่งไปแวบๆนะครับ โอ้โหผมรู้งี้ผมน่าจะหาฟาร์มกระสุนสไนมาเยอะเนี่ย ผมคิดว่าผมจะไม่ติดอันดับ1 ใน 10ผมก็เลยไม่ได้ฟาร์มมาเยอะนะครับ เนี่ยเขาบวกกันอยู่แถวเนี้ยเดี๋ยวนะครับผมเช็คบริเวณแถวนี้ก่อน เผื่อมีคนมาลอยผมโอเคเหมือนจะไม่มี นู่น ปัก เฮ้ยจริงๆด้วยมีจริง นี่ใครจะมาลอยใคร หยุดเลย เฮ้ยนู่นนู่นนู่น โอ้โหหันเมาส์ลงไม่ได้ สวย เหมือนทะเลาะกันอยู่2คนนะครับเมื่อกี้ โอ้โหเต็มเลยเพื่อน นายจะไปยืนคุยกันไม่ได้โอเคตาย เอ้ยติดอะไรเสียงดังแป้ง โอ้โหยืนคุยกันเลยเพื่อนก็โหดเกิน โอ้โหไม่ตายอีก โอ้โหยิงดักก็ไม่ได้ โอ้เขาอยู่ข้างในกันอ่ะนี่ตาย190กระสุนเหลือ11นัดน่าจะเก็บได้หมดทีมอยู่นะครับ ไม่ได้ทีมสิ เราก็เป็นอุ้ยไม่โดนหัวมันหัวเล็กอ่ะมันมองไม่เห็นนะครับ โอ้โหออกมาหน่อยเพื่อน นี่เอาติดกระแพงเฉยเลยขนาดเป้าไม่ได้อยู่ในกระแพงนะเนี่ย บวกไหม5คนสุดท้าย มาเข้ามาเพื่อน70กว่า โอ้ยตัวนี้ นี่ตาย ตายโอเค ตอนนี้ฆ่าไปแล้ว15คนนะครับ ข้างบน กระโดดยิงไม่ได้อีก ออกมาสิสวยตาย คนนี้ ขอหัวเน้นๆอีกคนสุดท้ายเอ้าเรานี่เอ้าเราชนะนะครับ สุดยอด <laughs> สไนเปอร์ที่โหดที่สุด <laughs> โคตรแรงนะครับ snipe นี้ แต่ผมคิดว่านะ มันน่าจะเป็นเพราะว่าผมเล่นในคอมแหละ หรือผมจะไปหาเล่นเกมใน PC ดี สงสารเขานะครับ ถ้าเล่นในคอมเนี่ย คือหน้าจอผมมันใหญ่แล้ว มันทำให้เห็นคนชัดนะครับ โอ้โห รู้สึกผิดนิดๆนะครับ <laughs> ใช่ไหม แต่ผมเล่นในโทรศัพท์ ผมมองหาใครไม่เจอเลยนะ ยิงมาจากไหน ยิงมาจากไหนมองไม่เห็น โอ้โห นักแม่นปืน ฆ่าไป 17 ตัว รักษา 210 damage 3,886 โคตรโหด ตอนนี้เราโก 3 เรียบร้อยแล้ว ไอเทมแจกรัวๆ เอาละครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ